สวัสดีค่ะครูหนุนนะคะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบกันนะคะ พาน้องสล็อตมาทักทายด้วยนะคะ น้องตลกดีจะได้อารมณ์ดีกันทุกคนที่เห็น <laughs> ข้อนี้นะคะตอบอะไรดีคะลองตอบไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวครูหนุนจะแปลให้นะ เพื่อที่จะได้สะสมคำศัพท์ เวลาไปทำข้อสอบจริงเนี่ย เราต้องมีคำศัพท์เยอะๆนะคะ เราจะได้แปลได้แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ บางทีความหมายมันก็ช่วยได้นะอ่ะ New patients should arrive 15 minutes before dot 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 schedule appointment นะคะ patients ตรงนี้แปลว่าผู้ป่วยนะคะ เติม s ด้วยแสดงว่าหลายคนนะคะ new patients ผู้ป่วยใหม่ should arrive แปลว่าควรจะมาถึงนะคะอ่ะอันนี้เสริมให้นะคะ บางครั้งมันก็ออกข้อสอบหลัง should เนี่ยจะต้องเป็น verb infinitive verb infinitive แปลว่า verb ที่ไม่เติมอะไรเลยนะคะ ไม่เติม s es ไม่เติม ed ไม่เปลี่ยนรูปใดๆนะคะ หลัง should ก็จะเป็น verb infinitive arrive 15 minutes ก็คือ 15 นาที ก่อนจุดๆๆเวลานัดหมายของพวกเขาschedule appointment ก็คือเวลานัดหมายนะคะ ตามตารางนัดหมาย ตรงนี้ข้อ 1 themselves แปลว่าด้วยตัวของเขาเอง ข้อ 2 their แปลว่าของพวกเขา ข้อ 3 them แปลว่าพวกเขาแต่เป็นกรรมนะคะ ข้อ 4 they แปลว่าพวกเขาแต่เป็นประธาน เพราะฉะนั้นความหมายตรงนี้ข้างหลังอ่ะมันเป็นกลุ่มคำนาม เป็นคำนามเห็นไหม appointment แปลว่านัดหมายใช่ไหมตามเวลานัดหมายของพวกเขา อุ้ย <laughs> ก็คือเฉลยไปเลยนะคะว่าสิ่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือข้อ 2 นะคะ their แปลว่าของพวกเขาใช่ไหม ของพวกเขา พวกเขาจะตามด้วยtheir นี่จะตามด้วยคำนามนะคะ หรือว่ากลุ่มคำนามก็ได้ before their scheduled appointment นะคะ ก็ก่อนเวลานัดหมายตามตารางของพวกเขานั่นเองนะคะ themselves ตรงนี้ก็ไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าด้วยตัวของพวกเขาเอง ส่วน them เนี่ยเป็นกรรมนะ ไม่ได้ เพราะตรงนี้เนี่ยมันมีคำนามข้างหลังนะคะ แล้วมันก็จะต้องมีความเป็นเจ้าของข้างหน้าด้วยนะคะ ส่วน they เนี่ยเป็นประธานนะคะ ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ their ความเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างตอบถูกกันไหมนะคะ ชอบก็อย่าลืมกด like and share อย่าลืมไปกดไลค์เพจครูหนุนแล้วก็แวะไปทำข้อสอบกันได้ทุกวันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนและน้องสล็อตเองจ้า บาย